Everybody all talk, they ain't walking that walk. Learned it all on my own. Everything's self-taught. Headshot with the stainless. Blow their mind, now they brainless. Dreams of being on stages. Damn, this shit's outrageous. I can see all of the changes. Everything coming in phase.
พ่อมีมาแบบออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายอะไรไหมครับ
ไม่ก็เพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่นเลยพอเมื่อคืนพอแยกย้ายขึ้นห้องอะไรเสร็จอะไรเงี้ยก็เนี่ยก็พักผ่อนแล้วก็ตื่นมาก็เนี่ยก็มานั่งชิลตรงสระสระน้ำเสียดายไม่มีบอลที่มีบอลจะเตะบอลข้ามสระน้ำให้ดู <laughs> เออเดี๋ยวไปกินกันเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
No one knew who I was. Now they know who I am. Gotta get straight to the business. Building it up like it's ten.
มีครั้งที่เท่าไหร่ครับ
เล่นครั้งเดียวครั้งตอนมมหกตอนนั้นไปชิงกับสวนกุหลาบแต่ยุคที่สนุกสุดน่าจะเป็นยุคที่มันปีละครั้งอ่ะมันเหมือนกับประเพณีอ่ะใช่ตอนนั้นถ้ายุคนั้นสวนเทพชิงกันอ่าส่วนคริสเตียนอาสามชิงที่สามถ้าเป็นดาร์บี้แมตช์ก็สวนเทพถ้าเป็นคริสเตียนอาสามก็ดาร์บี้แมตช์มันสาทรบางรักนะมันใกล้กันเลยคืออาสามกับคริสเตียนมันอยู่ใกล้กันแค่เดินข้ามถนนก็ถึงกันได้แล้วอ่ะแพ้ใครก็แพ้ได้ห้ามแพ้อาสามนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยอ่าสมัยพ่อไม่เคยแพ้อาสามนะ ไม่เคยแพ้อาสาม มันอันนี้คือตอนนั้นพี่พี่พี่อยู่ปากน้ำนะพี่ก็วิ่งวิ่งทุกเช้าไปเตะฟุตบอลที่ศาลากลางศาลากลางสมุทรปราการเนี่ยมันจะมีตัวศาลากลางอยู่นี่สนามฟุตบอลอยู่นี่แล้วตรงนี้เป็นเหมือนกับเป็นเหมือนฟุตบาทไอ้ที่กั้นกั้นอ่ะมันก็จะเป็นขึ้นมาเป็นปูนแล้วมีขอบปูนเล็กๆแล้วข้างหลังก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยามันเกิดขึ้นจากที่ว่าเฮ้ยทำไมมันมันเลี้ยงบนนั้นไม่ได้เหรอวะกูขึ้นไปเลี้ยงจริงพี่บอกไอ้เก่งว่าเตะบอลข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากูก็เตะจริง
แล้วหมามาจากอะไรครับพ่อ
ก็เลี้ยงหมาเลี้ยงจริงก็หมาของบ้านก็เลี้ยงมาเสร็จปุ๊บก็เตะบอลลอดลอดท้องหมาก็เตะจริง
มันแตะมันแตะลอดขา
เหมือนแต่ลอดหาอารมณ์เหมือนแต่ลอดด่าพวกมึงอ่ะ
I'm trying to get it all right now. Everybody worried about the crown big. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a peon, kind of time we on. Don't hold life, the kind of take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants the new S class. I'm like, boo, who are you must ask. They pour way too much in your glass. Just move your hips like a hula class. Get the gab, I talk that gift. Strut like Unc, man, I walk that shit. When I'm up, that's it. I'ma start living reckless. Get that bag, I'ma walk like this. Yeah, I'ma walk like this. Hit that lane, I'ma walk like this. Walk in the spot, but they all get lit. Told them on flow, let me talk my shit. Every song bang when they drop in hit. Said on the man post, stop, no miss. Oh.
ถึงชาปีและเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห
Yeah. I'm steady focused on money now. I'm trying to count to a hundred thou. That's daily. Gravy pay me. M's and M's, no.
เอ๊
ท่าลิงลมนิดนึงอ้าวผม
โดดข้ามกระโดด
ฮึบ เฮ้ย หนึ่งหมื่นไปแล้ว ตามหลักนะครับเล่นกันตั้งแต่รอบสามสิบสองรอบ
พบกับป๋องลิงลมได้ในเกม FC Online เกมฟุตบอลเล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่าเว้ย